ถ้าทั้ง
ใช่ค่ะคุณเกษรา
ที่ยังเห็นอยู่ในน้ำหลายล้านอยู่
มีแต่เขาทั้งนั้นเลยเนี่ย
อย่างมันไม่มันไม่มันไม่โผล่มาอยู่นะ
มีแต่เขาคางดำทั้งนั้นเลย
มีตรงสะพานก็มี เยอะเลยอ่ะ
นั่นน่ะมีตรงนั้นน่ะดำปื้ดอยู่ในน้ำอ่ะ
เนี่ยมันกินอาหารเนี่ยเนี่ย มันได้รู้เนี่ย
อืม
เออ เยอะจริง
ไม่โอ้ อยู่ใต้ท้องน้ำนะเต็มเลยนะ
ตอนนี้ไม่ไม่จับมันไปไงมันก็เลยดูได้สบาย
มันไม่มีคนกวนไงแถวนี้มีตำรวจคนเดียวตำรวจก็ไม่อยู่
มันเยอะเนาะ
แถวนี้ไม่มีใครกวนหรอก
ไม่แต่ตอนนี้มันตัวเล็กไงมันตัวใหญ่มันมีคนจับกินนะตัวเล็กเขาไม่จับกินแล้วไม่ค่อยอร่อยเล็กนิดเดียว
ตำรวจเราไปทำปลาร้า
ปลาร้ายังเต็มถังอยู่เลย จะไปทำอะไรอีก <laughs> กินไม่ทันอ่ะนะยายเอียงเนาะ
ไม่เต็มถังแล้วเหลือไม่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
อ่า
กินแล้วเหรอ
กินทุกวัน
กินปลาร้าน่ะ
อืม
มัน
ปลาร้านี่แหละปลาร้าปลาหมอคางดำนะ
ไม่ได้ไม่เป็น
ทำไมเป็นง่ายไม่ถึงปีกินแล้วพอ
ปลาร้า ลาวอ่ะ
โอ้ยตัวเหี้ยดีกว่าอืมอืมอืม
อืม
สวัสดีค่ะเจ๊ตูมสวัสดีค่ะอยู่พี่อยู่ที่ไหน
มันตกใจตื่นหมดเลยปลาปลาหนีหมดเลย
อ๋ออยู่บางมดค่ะ บางมด คลองบางมด
เวลาหัวทิ้งมาในคลองมันไปนอนงมกินอยู่หลังบ้านตรงต้นยอเนอะ
อืม
ไอ้ที่งี้ไม่เห็นมันกินอ่ะ
ไม่ต้องกินเราไม่เห็นหรอกเพราะมัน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 เอาปากอ้างว่า
อยู่คลองบางมดจ้า เจ๊ตุ่มก็ทักลุงวุฒินะคะ
ปากคือ
สวัสดีลุงวุฒินะคะ
นี่มันก็ว่ายผ่าวงปลาปลาก็แตกออกให้มัน
โอ้กัดเจ็บผมโดนแมวกัดนิ้วแบบบวมเป่งเลยอะทะลุนิ้วเลยอะ วันนี้ บ้านโคมมันได้กัดเจ็บทะลุนิ้วเลยแบบนี้ทะลุเล็บเลยอะวันนี้ผมทรมานกิน
ไม่ได้ไป ไม่มีคนนะ
อ้าวทำไมยาง
นี่ยางแบน ในซอยเนี่ยรถเลิศเยอะ เดินไปเห็นก็เก็บเรื่อยแหละเก็บทิ้งเก็บ
อืมมันก็อย่างนี้แหละ
ลูกกุยมา
ยางยางพี่ภาคสวัสดีพี่ภาค
แล้วเงินซื้อกระจกมาใส่บ้านเขา
เรียกนะ แล้ว นี่มันซื้อ
คดีคดีนิดเดียวเขาคดีนิดเดียว
ไม่
คดีติดนิดเดียว โอ้โหไม่รู้ คดีนิดเดียวไม่เยอะก็มันก็ งั้นแต่ไม่ได้อยู่เหตุการณ์ว่าหมอมันติดหมูมันเกินไปมัน
แทงเขาแต่แทงไม่คิด
สวัสดีค่ะทุกคน
แทงใครอ่ะ
แทงคนข้างบ้านที่